สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ วันนี้ก็นำความสดใสมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ เดินไปทางไหนนะคะ ก็จะมีดอกไม้สวยๆ บรรยากาศดีๆ เสียงนกร้องนะคะ แล้วก็พื้นหญ้าสีเขียวค่ะ วันที่ถ่ายคลิปนี้นะคะก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือวันนี้ตามปฏิทินแล้วนะคะ ก็คือวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิอย่างเป็นทางการค่ะ ในประเทศยุโรปนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีปฏิทินนะคะ เขาจะบอกเลยว่าวันไหนวันที่เท่าไหร่นะคะ เริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ เริ่มต้นฤดูร้อน ฤดูหนาว หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงอย่างเป็นทางการนะคะ จะมีระบุไว้ในปฏิทินค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ ของมีนาคมค่ะ เริ่มต้นฤดูใบไม้ผลินะคะ หน่อยก็เลยได้โอกาสนะคะ ไปถ่ายรูปสวยๆนะคะ ถ่ายวิดีโอสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ฤดูใบไม้ผลินั้นนะคะ จะมีดอกไม้หลายๆชนิดเลยค่ะ ที่เริ่มผลิดอกแล้วก็เพิ่มสีสันให้โลกใบนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปไหนนะคะ เรามีดอกไม้นานาพันธุ์แล้วก็หลากสีสันหลากสายพันธุ์นะคะ มาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้กันค่ะ เมื่อเช้าฟังข่าววิทยุนะคะ ผลจัดอันดับ เมืองหรือประเทศที่ผู้คนมีความสุขที่สุดในโลกประจำปีนี้นะคะ ก็คือประเทศฟินแลนด์ค่ะเพื่อนๆ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็คือผู้คนในประเทศฟินแลนด์นี่นะคะ เขาจะมีความสุขมากนะคะ การใช้ชีวิตเขาจะไม่มีความวิตกกังวลหรือว่ามาตรฐานชีวิตนั้นดีมากๆค่ะเพื่อนๆ ซึ่งประเทศฟินแลนด์นี้ก็ได้อันดับหนึ่งมาเจ็ดครั้งแล้วนะคะ ส่วนประเทศอื่นๆในยุโรปที่ติดอันดับก็จะมีเดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นต้นค่ะ ส่วนเยอรมันนั้นอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ ปีนี้ คุยกันเรื่องข่าวสารบ้างเล็กน้อยนะคะ คราวนี้เรามาชมดอกไม้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่เห็นในภาพนั้นนะคะ จะเป็นดอกแมกโนเลียค่ะ คือดอกไม้แห่งความสง่างามและก็ความหอมละมุนนะคะ ดอกแมกโนเลียนะคะ จะมีหลายสีค่ะเพื่อนๆ จะเป็นสัญลักษณ์แห่งฤดูร้อนนะคะ เพราะว่าดอกแมกโนเลียนั้นจะออกดอกระหว่างช่วงเดือนมีนาจนถึงพฤษภาคมนะคะ นั่นก็คือการเริ่มต้นสู่ฤดูร้อนนะคะ หลังจากที่ลมหนาวพัดผ่านไปค่ะ ดอกแมกโนเลียนั้นจะมีหลายสีนะคะ มีสีชมพู สีขาว สีม่วง สีเขียว สีเหลืองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สีอื่นๆอีกผสมกันนะคะ แต่ละสีก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันค่ะ ดอกแมกโนเลียสีชมพูนั้นนะคะ แสดงถึงความไร้เดียงสา ความสุข และความอ่อนเยาว์ค่ะ ส่วนแมกโนเลียสีขาวนั้นนะคะ ก็จะเหมือนดอกไม้ทั่วๆไปค่ะ แสดงถึงความบริสุทธิ์นะคะ ความสมบูรณ์แบบค่ะ จะเห็นได้บ่อยๆในงานแต่งงานนะคะ ส่วนแมกโนเลียสีม่วงนั้นนะคะ จะมีความเชื่อมโยงกับพิธีการทางศาสนาค่ะ ซึ่งเป็นเวลาหลายพันปีแล้วนะคะ สีม่วงจะเป็นตัวแทนของขุนนางราชวงศ์แล้วก็ชนชั้นสูงนะคะ ซึ่งดอกแมกโนเลียพันธุ์ที่มีดอกสีม่วงนั้น บางชนิดจะมีกลิ่นหอมพิเศษนะคะ ทำให้เป็นของขวัญชั้นดีในการมอบให้กันค่ะ ส่วนแมกโนเลียสีเขียวนั้นนะคะ ก็จะมีความหมายเช่นเดียวกับดอกไม้อื่นๆค่ะ หมายถึงสุขภาพและความสุขนะคะ ความหมายเหล่านี้ทำให้แมกโนเลียสีเขียวนั้นเป็นของขวัญในอุดมคติที่อวยพรให้ใครสักคนนะคะ มีสุขภาพดีค่ะ แต่ว่าในที่นี้นะคะเราหาสีอื่นๆไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็เลยมีเฉพาะสีนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ส่วนดอกแมกโนเลียสีเหลืองนั้นนะคะ จะแสดงถึงความสดใสร่าเริงค่ะ ที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้นะคะ หมายถึงความสุขแล้วก็มิตรภาพนะคะ ทำให้เป็นของขวัญที่ดี หากคุณต้องการให้กำลังใจใครสักคนค่ะ ค่ะวันนี้ก็พามารู้จักกับดอกแมกโนเลียกันมากขึ้นนะคะ ว่าแต่ละสีนั้นมีความหมายอย่างไรนะคะ ก็ขอเชิญเพื่อนๆติดตามรับชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะมีดอกไม้ชนิดอื่นๆที่สวยงาม แล้วก็สร้างความสดชื่นให้นะคะ ได้รับชมกันต่อค่ะ อ๋อลืมบอกไปนะคะ ดอกแมกโนเลียนั้นนะคะ เป็นดอกไม้ประจำของรัฐมิสซิสซิปปี แล้วก็รัฐลุยเซียนาในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ทั้งสองรัฐนี้นะคะ จะมีต้นแมกโนเลียนั้นริมข้างทางนะคะ เติบโตมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็สร้างความสวยงามมากๆเลยนะคะ ในฤดูนี้ค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้จะออกสีม่วงนะคะ เพื่อนๆชมพูอมม่วงนะคะ แต่ว่าดอกยังไม่บานเต็มที่ค่ะ ส่วนดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เขาจะเป็นพืชปกคลุมพื้นดินค่ะเพื่อนๆ ชาวเยอรมันนะคะ จะนิยมปลูกไว้ในสวนหน้าบ้านเพื่อปกคลุมพื้นดินนะคะ เขาจะมีสีเขียวขจีนะคะ พอถึงหน้าฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาจะออกดอก จะมีสีขาวสีม่วงค่ะ ที่หน่อยเคยเห็นนะคะ ดอกไม้พวกนี้นะคะ ปลูกครั้งเดียวก็คุ้มค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าพอถึงหน้าหนาวเขาจะตายไปเองนะคะ พอถึงฤดูใบไม้ผลิของปีหน้านะคะ เขาก็จะโผล่ขึ้นมาใหม่ค่ะ วันนี้หน่อยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ในการเดินรอบๆหมู่บ้านค่ะ เพื่อที่จะ เยี่ยมชมความสวยงามของดอกไม้ชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็เดินสูดอากาศในวันที่แดดดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นำคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ และแล้วก็มาถึงซากุระสีขาวของเรานะคะ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านหน่อยนี่เองค่ะ เดินไปตรงสนามเด็กเล่นนิดเดียวนะคะ ตรงร้านพิซซ่านะคะ ก็จะเจอถนนสายหนึ่งซึ่งมีต้นซากุระสีขาวนะคะ อยู่สองข้างทางเรียงรายนะคะ ช่วงนี้ผึ้งก็จะออกมาเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อมาดูดน้ำหวานจากดอกซากุระค่ะ ต้นซากุระนะคะก็คือพันไม้ เอ่อ เป็นพันไม้ชนิดเดียวกับต้นเชอรี่นั่นเองนะคะ แต่ว่าผลเขาจะรับประทานไม่ได้นะคะ ผลก็จะเป็นผลเล็กๆ ซึ่งเอาไว้ให้นกการรับประทานค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าดอกของเขานี่จะสวยงามจับใจจริงๆนะคะ ถึงจะอยู่ได้ไม่นานมากนะคะ สักพักหนึ่งเขาจะร่วงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพอถึงฤดูใบไม้ผลิเขาก็สร้างความสดชื่นได้ดีทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ตรงถนนเส้นนี้นั้นนะคะ เขาเฉพาะเจาะจงจะปลูกเฉพาะสีขาวเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ อยู่เมืองนอกมาปีนี้เข้าปีที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ แต่ว่าพอถึงฤดูใบไม้ผลิทีไรเห็นดอกไม้สวยๆทีไรก็อดตื่นเต้นไม่ได้ทุกทีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าธรรมชาตินั้นสวยงามจับใจจริงๆค่ะ และนี่ก็คือซากุระสีชมพูนะคะ ซึ่งอยู่อีกต้นหนึ่งอีกถนนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ อยู่ริมทางเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ บานมานานแล้วนะคะ พอมีลมพัดผ่านนะคะ กลีบดอกเขาก็จะร่วงลงบ้างค่ะเพื่อนๆ แล้วถ้ามีลมแรงๆนะคะ กลีบดอกของเขานั้นจะร่วงลงมานะคะ สร้างความสวยงามอย่างมากค่ะ แต่เป็นที่สังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ต้นซากุระนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสองต้นสามต้นอยู่ข้างกัน แต่บางครั้งเขาก็ไม่ได้บานพร้อมกันนะคะ เพื่อนๆ ทั้งๆที่สภาพอากาศนะคะ ก็คล้ายๆกัน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ วันนี้หน่อยก็แค่เดินแถวๆในหมู่บ้านเท่านั้นนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีที่ทำงานนะคะ ตามถนนต่างๆนะคะ เขาก็จะเริ่มทยอยบานกันบ้างแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้เดินไปทางไหนนะคะ มีแต่ความสดใสสดชื่นของดอกไม้ต้นไม้ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วก็เดินวกกลับมาถึงทิวลิปหน้าบ้านของเรานะคะ ดอกไม้ในสวนเล็กๆนะคะ หน้าบ้านของเราค่ะเพื่อนๆ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ช่วงนี้ก็มีสีสันหน่อยค่ะ ทิวลิปก็เริ่มจะบานเยอะแล้วนะคะ ช่วงนี้ดอกตูมก็ยังมีอยู่ค่ะเพื่อนๆ สำหรับทิวลิปนั้นนะคะ ถ้าวันไหนไม่มีแสงแดดนะคะ เขาก็จะหุบค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีแสงแดดแล้วเขาจะบานแบบนี้นะคะ ดอกเขาก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็บานให้เห็นเกสรเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีแดดนะคะ เขาก็จะหุบค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้แดดออกนะคะ สีขาวก็เริ่มบานแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสักพักนึงนะคะ ดอกที่ยังตุมๆอยู่นะคะ เขาก็จะบานให้ได้รับชมกันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอส่งมอบความสุขนะคะ ด้วยดอกไม้สวยๆนะคะ เป็นความสุขรอบตัวที่หาได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อนะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ด้วยการชมคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ แล้วก็ไลฟ์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เขียนคอมเมนต์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ทักทายกันมานะคะ ขอบคุณมากๆจากใจค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาด้วยดอกไม้สวยๆหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ